ขอบคุณครับ นุ้ย
จำได้นะ อันนี้เป็นถ่ายโลงของน้องผู้หญิง เออแบบเนี้ย
อู้อู้อู้
ไป
ไม่ไม่เขาเหมือนรวบไปแล้วก็
มันไม่ได้ไม่ผมน้องเขาไง มันไปไหนแล้วอะ มันจะได้
อ้าวลูกสาวยังไงเนี่ย เพลงก็อยู่ทางนี้ ยังไงเนี่ย
เอาเต้าถึงที่หนึ่งค่ะ ขอรากบัวเยอะ
รากบัวหมดครับ
ๆใครเอารากบัวไปหมด
เขาก็มาก่อนเนี่ย
พี่ก้อยเหรอ พี่ก้อย